ท่านผู้โดยสารครับ สายการบินไทยไลออนแอร์ขอต้อนรับท่านสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองครับ เวลาขณะนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดที่นั่งและปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลงโปรดระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะพร้อมทั้งตรวจเช็คสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนลงจากเครื่องด้วยครับ สายการบินไทยไลออนแอร์รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านบนเที่ยวบินนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความประทับใจจากบริการของเรา สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ lionair thai dot com หรือศูนย์บริการลูกค้าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า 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 สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ Ladies and gentlemen, welcome to Don Mueang International Airport. The local time is now ten minutes past two p m. For your safety, please remain your seat with your seat belt fastened until the fasten seatbelt sign is turned off. Switch off your cell phone and all devices such as mobile phone.